ไอเทมออกใหม่สำหรับสาว healthy นะคะ ในซูเปอร์มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นเป็นสิ่งที่ Pitcha เพิ่งเห็นนะคะ ทั้งหมดเลยหลายคนอาจจะแบบเคยกินมาแล้วนะ อย่างแรกนะคะเป็น oatmeal นะคะของ Nautilus นะคะ Pitcha ว่าดีแต่ว่าน้ำตาลไม่ได้แบบต่ำมากนะคะ แต่ว่าก็กินได้ทุกคนเพราะว่ามันมีโปรตีนไฟเบอร์นะ ส่วนนี้เป็นกราโนล่าค่ะ ปกติ Pitcha จะกิน Diamond Grains แต่ Pitcha ว่ายี่ห้อเนี้ยถ้าอ่านตามฉลากโภชนาการก็ดีนะคะ น้ำตาลไม่เยอะมากแล้วก็มีโปรตีนค่ะ ส่วนนี้เป็นซีเล็กนะคะ Pitcha ว่าโอ้ยน่ากินมากนี่ Pitcha ซื้อกลับมานะคะ ก็น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ้ยศูนย์กรัมนะคะ แล้วก็โปรตีนตั้ง สิบสาม กรัม เป็นปลาทูน่านะคะ Pitcha ว่ามันน่าจะแบบรสชาติแปลกๆ เดี๋ยวลองจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ลองของ Nautilus บ้างนะคะ อันนี้คือต้องบอกว่าถ้ากินทั้งกระป๋องเนี่ยต้องคูณสองไปนะคะ เพราะว่าโภชนาการที่เขาเขียนนะเขาเขียนแค่ครึ่งกระป๋องนะคะ แต่ Pitcha ว่าโปรตีนคือเยอะมาก คือ Pitcha กินได้ทั้งกระป๋องเรื่องของแคลอรี่คือไม่ต้องห่วงมากนะคะ ส่วนนี้คิดว่าสะดวกทุกคนมันเป็นข้าวที่แบบพร้อมหุงกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาล มีโปรตีนนะคะ ทั่วไปเลย แล้วก็อันนี้เป็นรสแบบรสกล้วยทุกคน อันนี้เป็นของเมจินะ Pitcha ไม่เคยเห็นรสกล้วยเลยนะคะ ใครชอบกินรสกล้วยกินได้เลย เพราะว่าอันนี้น้ำตาลแค่สี่กรัม มีโปรตีนตั้ง ยี่สิบแปด กรัมค่ะ ต่อไปเป็นขนมกินเล่นนะทุกคน อันนี้เป็นหนังไก่กรอบนะคะ ของโลตัสนะคะ มีโปรตีนตั้งแปดกรัมนะ ไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะ แคลอรี่ก็หนึ่งร้อยสิบแคลนะคะ ส่วนพวกโซเดียมไขมันก็ไปดูกันเอง แต่ว่า Pitcha ไม่ค่อยถือมากเพราะไม่ได้เยอะค่ะ ส่วน almond chip อันนี้ก็น่ากินทุกคน คือโปรตีนแบบเจ็ดกรัมนะคะ น้ำตาลศูนย์นะคะ แล้วก็มีรส sour cream แล้วก็รสบาร์บีคิวนะคะ ก็คือแคลอรี่โภชนาการนี่คือเหมือนกันเลย อาจจะเปลี่ยนแค่ผงผงปรุงรสค่ะ ราคาก็แรงนิดนึงนะทุกคน หกสิบ บาท Pitcha ก็แพงอยู่นะคะ ก็ใครเคยกินอันไหนบ้างมาบอก Pitcha กันหน่อยนะคะ หรือว่าแบบมีอะไรที่แนะนำไอเทมใหม่ๆบอก Pitcha หน่อยจะไปช็อปตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย